สวัสดีครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Bao rin นะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตร ใช้ทางร่วมฝั่งขวา
ถนนพระรามเก้านะครับ มุ่งหน้าไปทางรามคำแหง ก็ขับแก๊ปนะครับ
ใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางพิเศษศรีรัช
รับงานจาก วงเวียนยี่สิบสองนะครับ
อีกสองร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายแล้วใช้ทางออกตอสองศูนย์สี่มุ่งหน้าสู่รามอินทรา
ไปส่งที่บางกะปินะก็เพิ่งลงจากทางด่วนนะครับ บนทางด่วนไม่ได้ถ่าย เพราะว่าภาพมันย้อนแสงนะ ตอนนี้ก็อยู่ถนนพระรามเก้านะครับ ด้านบนนี่ก็เป็นทางด่วนนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เซเว่นนี่ มีลานจอดรถด้วยนะครับนี่ เหมือนห้างเลยนะเซเว่นตอนนี้ ที่ยังไม่มีก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำสาธารณะของเซเว่นนี่ยังไม่มีนะ ถ้าวิ่งตรงไปนะครับก็ไป รามคำแหงไป ศรีนครินทร์นะ ร่มเกล้านะครับ ศรีนครินทร์ร่มเกล้าหรือว่าศรีนครินทร์นะ
เข้าสู่เลนสำหรับซ้ายสุดจากนั้นอีก สองร้อย เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าไปทางรามอินทรา
วันศุกร์นะครับ วันที่ถ่ายคลิปนะครับก็คือวันศุกร์นะ แต่วันที่อัปโหลดนี่ยังไม่รู้ว่าเป็นวันไหนนะครับบางทีมัน ถ่ายแล้วมันก็ไม่ได้อัปโหลดในวันเดียวกันนะ ขับรถเหนื่อย ล้านะครับกลับบ้านดึกนี้นะสองสามทุ่มบางเมื่อคืนนี้ก็กลับถึงบ้านสี่ทุ่มนะ บางวันก็กลับถึงบ้านสองทุ่ม สามทุ่มนะครับไม่แน่ไม่นอน แล้วแต่จบงานตอนไหนนะครับ
อีก สองร้อย เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ทางพิเศษศรีรัชมุ่งหน้าไปทางรามอินทรา
ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้าถนน ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับไม่ได้ตรงไปทางรามคำแหงนะ ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ ไปถนนเส้นนี้ก็ไปนู่นเลยนะ รามอินทรานู่นนะ ไปลาดพร้าว ไปเกษตรให้นวมินทร์นะครับประเสริฐมโนกิจ รามอินทรานะครับ
หนึ่ เก้าสิบ เมตรใช้ทางต่างระดับฝั่งขวา
อ่า Google Map นี่มันจะพาเราขึ้นทางด่วนอย่างเดียวเลยนะ เราก็ไม่ขึ้นนะครับก็วิ่งทางปกตินี่แหละเพราะว่า เวลาตอนนี้มัน ก็เป็น
อีกหกร้อย เมตรใช้ทางร่วมฝั่งขวาเข้าสู่ทางพิเศษฉลองรัช
ช่วงกลางวันนะ รถก็ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะ ก็ดูบรรยากาศถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับถ่ายให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะไปออก ลาดพร้าวนะครับ
ตรงไปเรื่อยๆอีก ห้าร้อย เมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย
ไปซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะ
เข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
รับงานมาจากวงเวียนยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับสามร้อยกว่าบาทนะ บวกโบนัสอีกห้าสิบบาทนะครับเราก็เอา
อีก สองร้อย เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
เอาโบนัสนี่มาเป็นค่าทางด่วนนะ
อีก หนึ่งร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก ตรงไปเรื่อยๆอีก เจ็ดร้อย เมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ คงจะหายหนาวกันแล้วล่ะ คงไม่มีแล้วล่ะอากาศหนาวเนี่ยแต่ว่ากลางคืนนี้ก็มีหมอกนะ ดูได้จากหลังคารถนะครับหมอกตอนตื่นตอนเช้ามานี่เห็นหมอก เต็มเลยนะ หลังคาเปียกเลยนะ อุณหภูมิตอนนี้ก็สามสิบห้าองศานะครับอุณหภูมินอกรถนะ ด้านขวานี่จะเป็นทางด่วนนะครับทางด่วนไปรามอินทรา เรียกทางด่วนฉลองรัชนะครับ ทางด่วนเส้นนี้นี่ ไม่ว่าเทศกาลไหนนะ ไม่เคยเปิดให้วิ่งฟรีเลยนะ ไม่ค่อยมีชื่อใน ในรายการวันหยุดเลยนะ
อีก สองร้อย เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ข้างหน้าจะเป็นแยก ประชาอุทิศนะครับ ประชาอุทิศประดิษฐ์มนูธรรมนะ
อีก หนึ่งร้อย เมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
เลี้ยวซ้ายนี่จะไปออกรัชดานะประชาอุทิศเนี่ย เลี้ยวขวานี่ไปรามคำแหงนะครับตรงไปลาดพร้าว อ่าผมจะไปลาดพร้าวนะครับไปส่งที่ ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดนะ ก็อีกประมาณแปดกิโลนะจากนี่จากจุดตรงนี้นะ
สามทาง อีก เจ็ดสิบ เมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
นะฮะ เอ้ย ไปชนมอไซค์เขาอีก
ตรงไปเรื่อยๆอีก หนึ่ง กิโลเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
สงสัยจะเป็นคนต่างจังหวัดหรือเปล่า <laughs> เพิ่งจะเข้ามาหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับ อ่า ไม่ได้ดูป้ายของสัญญาณไฟนะครับ ที่แดงเนี่ยมันคือรถที่จะเลี้ยวขวานะ ถ้ารถตรงไปนี่ก็คือไฟเขียวอยู่นะ คันหลังก็บีบแตรไล่มา เขาก็ออกตัวไปเขาก็ไปชนกับมอไซค์ อ่า การดู ไฟสัญญาณก็นะนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ มันจะมีไฟที่ตรงไปแล้วก็ไฟที่เลี้ยวขวาหรือไฟที่เลี้ยวซ้ายนะครับ ก็นำมาฝากกันนะครับ ประสบการณ์การขับรถในกรุงเทพนะครับ มาฝากพี่น้อง บางคนอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาในเมืองเลย หรือบางคนก็อยู่แบบอยู่ต่างจังหวัดถาวรเลยก็มีนะ ผมก็อยากจะไปอยู่เหมือนกัน แต่ยังไปไม่ได้นะครับ ยังมีภาระอยู่ ช่วงนี้ก็หาเงินทำงานหาเงินในกรุงเทพไปก่อนนะครับ
อีก สองร้อย เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้าย เข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ด้านบนไอ้ด้านขวานะครับ ก็คือทางด่วนนะครับทางด่วน
อีกหนึ่งร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
ฉลองรัชนะครับ ทางด่วนไปรามอินทรา เมื่อคืนนี้ก็มารับงานอยู่แถวเซ็นทรัล อีสต์วิวนะครับ แถว ประดิษฐ์มนูธรรมซอยสิบห้านะ ไปจบที่แจ้งวัฒนะนะครับ สามทุ่ม
ตรงไปเรื่อยๆอีก ห้าร้อย เมตร จากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
หลังจากนั้นก็วิ่งจากแจ้งวัฒนะกลับบ้านไม่มีงานเลยนะ ก็เลยปิดแอปนะครับ
อีก สี่ร้อย เมตร เมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
อุบัติเหตุนะครับ มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ ทุกเวลานะครับเผลอนิดเดียวเท่านั้นเองนะ
หนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวาเมื่อถึงทางแยก
อ่า เขาพบ เขาค้นพบเส้นทางใหม่นะครับ
เรื่อยๆอีกแปดร้อยเมตรจากนั้นเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
เราว่าจะไปออกลาดพร้าวนะครับ ออกลาดพร้าวแล้วก็ไปเข้าซอยแปดสิบเจ็ดนะ ที่เห็นข้างหน้านี่ก็คือเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับถนนลาดพร้าวนะ
อีกสองร้อยเมตรเมื่อถึงทางแยกให้ใช้เลนเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม
ก็ยังเป็นถนนประดิษฐ์มนูธรรมอยู่นะ ก็ถ่ายให้พี่น้องดูกันนะครับวันละคลิปสองคลิปนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเมื่อถึงทางแยก
แถวนี้นี่ งานเยอะเหมือนกันนะงานขับแก๊ปนะครับ เออมีเมื่อวานนี้ไปรับงาน แถวกันละประพฤกษ์นะ ไปเจอแท็กซี่แท็กซี่เขาก็รับขับแก๊ปเหมือนกันนะครับขับแท็กซี่ด้วยขับแก๊ปด้วยนะ เขาแนะนำให้ผมไปขับลาล่ามูฟนะเขาบอกว่าเงินดี เขาไม่รู้ว่าแก๊ปนี่ก็มีรถกระบะเหมือนกันนะ เราขับแก๊ปเราก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่จำเป็นต้องไปขับ แอปหลายแอปก็ได้นะครับ ขับแก๊ปนี่ก็
ตรงไปเรื่อยๆอีกหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นกลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนประดิษฐ์มนูธรรม
งานก็มีตลอดนะ ก็ได้วันละพัน กว่าบางวันได้ถึงสองพันนะครับ สำหรับทางด่วนนี่นะครับ ตรงด่านทางขึ้นทางด่วนเนี่ย ถ้าใครจะเข้าห้องน้ำปวดเยี่ยวปวดขี้นะครับ ตรงด่านนี่ครับเราจ่ายเงินเราผ่านด่านไปแล้วเราสามารถจอดรถแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำไปพัก นั่งพักนั่งอะไรได้นะครับ เขามีจุดบริการประชาชนนะครับ ตรงทางด่วน มีห้องน้ำให้บริการฟรีนะ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นของถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับก็ยังไปอีกยาวอยู่นะ ไปจนถึงนู่นนะครับประเสริฐมนูกิจนะเกษตรนวมินทร์นู่นนะ พี่น้องท่านใดที่เคยทำงานอยู่แถวนี้นะครับ ประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ ถนน ที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกนะครับแถวรามอินทราลาดพร้าว นวมินทร์นะครับ ส่วนผมนี่อยู่ฝั่งธนนะครับอยู่ถนนพระรามสอง ส่วนมากรับงานขับแก๊ปก็จะงานก็จะพามาทางฝั่งนี้เยอะนะ พอมาส่งเสร็จก็มีงานใหม่รับงานใหม่กันต่อเลยนะครับ ดูรถดูถนนนะครับดูวิธีการ <laughs> ขับรถในกรุงเทพนะครับ ถ้าเราจะ ไปทางซ้ายเราก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับถ้าไปทางขวาก็เหมือนกัน แล้วก็ต้องเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะก่อนถึงทางแยกทางเลี้ยวทางยูเทิร์นนะครับ มันขับไม่ยากหรอกนะ บางคนก็กำลัง อยากจะขับรถเที่ยวในกรุงเทพนะครับ ก็อยู่ในกรุงเทพก็จริงนะแต่ว่าบางทีไปไหนมาไหนมันก็ไป กลัวหลงทางอย่างนี้นะ อย่างผมนี่ Google พาไปนะครับ Google Map พาไป ก็เอามาเล่าประสบการณ์นะครับว่า
อีก สามร้อย เมตร กลับรถทางขวาเพื่อขับต่อไปบนถนนประดิษฐ์มนูธรรม
เส้นทางไหนไปยังไงนะครับ เอามาแชร์ให้พี่น้อง เผื่อบางคนก็ชอบ ดูคลิปสไตล์นี้นะ ดูการ ใช้รถใช้ถนนดูการจราจรในกรุงเทพอย่างนี้นะ ด ดู บรรยากาศถนนหนทาง ความเจริญนะครับ ถนนเส้นไหนเป็นยังไงนะครับ ส่วนมากก็มีต้นไม้ทุกถนนทุกเส้นทุกสายนะครับ ต้นไม้เยอะนะในกรุงเทพเนี่ย สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอจบไว้แค่นี้นะครับ memory เต็มพอดีนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับในวันต่อไปนะครับ
อีกหนึ่งร้อยเมตรกลับรถทางขวา
สวัสดีครับ